ผู้ที่บวชมานี้จะต้องเห็นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่ มือเห็นแก่พระพุทธศาสนาเป็นใหญ่เห็นแก่หลักธรรมหลักวินัยเป็นใหญ่เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองเห็นแก่สถาบันเป็นใหญ่เพราะถ้าไม่มีสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ปกป้องพระพุทธศาสนาอยู่เราก็จะเหมือนประเทศอื่นเห็นไหมประเทศข้างเคียงนั่นไม่มีราชาพระมหากษัตริย์ปกป้องดูแลศาสนาเราก็อยู่ยากเหมือนประเทศลาวอย่างนั้นเหมือนประเทศเขมรอย่างนั้นเหมือนประเทศพม่าอย่างนั้นหรือประเทศอีกเป็นนานาประเทศก็เหมือนที่เวียดนามใต้อย่างนั้นเห็นไหมล่ะเมื่อเขาโค่นราชาพระมหากษัตริย์หรือโค่นสถาบันลงศาสนาอื่นก็เข้าครอบครองเวียดนามใต้ ตัดสินปัญหาโค่นพุทธศาสนาฆ่าพระฆ่าอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่สวดมนต์ไหว้พระทุบตีฆ่าทิ้งเหมือนผักป่า พุทธศาสนาก็ถูกถอนรากถอนโคนจากเวียดนามใต้ปีพ.ศ. 2505หรือปี 05 ปีหลวงปู่เกิดพร้อมกับปี 06 หลวงปู่เกิดได้ปีหนึ่งพุทธศาสนาในเวียดนามใต้ที่โดดเด่นที่ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองเท่ากับประเทศไทย 95% ก็ถูกประเทศก็ถูกศาสนาอื่นทำลายทำร้ายโค่นไปจนไม่เหลือเหลือก็เห็นปัจจุบันไม่ใช่พระพุทธศาสนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะนี่ที่เวียดนามใต้แม้จะมีพระที่เผาตัวเองเพื่อประท้วงต้องการที่จะให้ยุติการเข่นฆ่าพระพุทธศาสนาก็ตามแต่ว่าศาสนานั้นเขาเป็นศาสนานับถืออีกแบบหนึ่งก็เป็นของธรรมดาธรรมชาติพุทธศาสนาเราก็เลยถูกถอนรากถอนโคนเพราะเขาโค่นสถาบันลง ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวนี้พุทธศาสนายังคงเส้นคงวาสว่างไสวครอบโลกครอบประเทศชาติไทยอยู่ก็เพราะว่ามีสถาบันราชาพระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่ปกป้องดูแลอยู่เราอยากจะเห็นความสามัคคีเกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมืองในพระพุทธศาสนาเพื่อปกป้องสถาบันร่วมกันจะเป็นพระบ้านพระป่าพระสายธรรมยุทธสายนิกายก็เป็นธรรมเป็นวินัยอันเดียวกันแตกแยกสามัคคีกันทำไมจึงไม่รวมตัวกันสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนทั่วโลก ไม่ต้องบอกว่าทั่วประเทศทั่วโลกที่นับถือพุทธศาสนาอยู่นี่เห็นไหมล่ะเราทำได้ พระนี่ได้รวมตัวกันเป็นหนึ่งแล้วเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่ทำที่วินัยเพื่อเป็นตัวอย่างแบบอย่างแบบแผนที่ดีให้กับอุบาสกอุบาสิกาได้เพื่อปฏิบัติตามหลวงปู่แน่ใจตายใจว่า ความสงบร่มเย็นเกิดขึ้นในประเทศชาติไทย ความสงบร่มเย็นเกิดขึ้นในพุทธศาสนาความสว่างไสวมั่นคงเกิดขึ้นในสถาบันราชาพระมหากษัตริย์สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบ้านป่าที่สุดอันนี้พวกเรามันไม่ยอมกันมันทะเลาะกันกูถูกมึงผิดสารพัดที่จะทำ สำนักของข้าจากลิงจากลายสำนักของข้าทำเครื่องรางของขลังก็ว่ากันไปแต่ถ้าที่เราที่จะพูดให้ฟังตรงๆนี้ถ้าเราที่รวมกันคือเคารพพระพุทธเจ้าก็คือจบ ไม่มีคำว่านอกธรรมนอกวินัยเคารพพระเจ้าเคารพพระพุทธเจ้าก็คือเคารพธรรมก็คือเคารพพระวินัยพระวินัยนี่จะเป็นศีลห้า อุบาสกอุบาสิกาต้องเคารพจะเป็นศีลแปดผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ต้องเคารพแต่เป็นศีล10สามเณรก็ต้องเคารพเป็นศีล227พระก็ต้องเคารพเป็นแบบอย่างแบบแผนที่ดีนะลูกนะได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นแหละผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าก็คือเคารพธรรมเคารพวินัยเคารพหลักศีลหลักธรรมถ้าเราทำได้โอ้สง่างามมากนะเป็นบุญเป็นกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือหลวงปู่ทำมาแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นไม่มีนะที่บอกว่าเราจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเราเสมอต้นเสมอปลายสมบูรณ์บริบูรณ์หากเป็นอากัปกิริยาที่เรารักษาพระพุทธศาสนาในบั้นปลายสุดท้ายที่เราแก่ชราภาพก็คือเดี๋ยวนี้ การเทศเราจึงรุนแรงหน่อยเราไม่อยากเห็นพระทำลายหลักธรรมหลักวินัยเพราะนี่เลเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระกายหยาบของพระพุทธเจ้าดับขันแตกสลายไปแล้ว แต่ของแท้ที่ไม่แตกสลายก็คือพระวินัยก็คือธรรมก็คือพระวินัยหลักพระวินัยนั้นก็คือตัวแทนของศาสดาถ้าพระเราสมบูรณ์บริบูรณ์รักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย ผู้นั้นก็จะเป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ผู้ใดได้กราบได้ไหว้เป็นเนื้อนาบุญของโลกได้บุญมากได้อานิสงส์มากเพิ่มพูนพอกพูน ในการเวียนว่ายตายเกิดก็จะเข้าสู่สุคติภูมิตลอดตลอดนี่แหละเจตนาหลวงปู่อยากเห็นทางด้านพวกเรานี่สงบเสงี่ยมสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจเคารพพระพุทธเจ้าด้วยกันก็คือเคารพธรรมเคารพวินัยไม่อยากเห็นแตกแยกว่าวัดบ้านวัดป่าให้เขาเรียกว่าอะไรล่ะจูนขึ้นเข้าหากันคือเอาความพอดีทางบ้านทางพระบ้านที่บอกว่าเคยอยู่บ้านเพราะในบางครั้งบางทีก็เป็นอุปนิสัยก็จูนขึ้นเข้ามาสู่วัดป่าวัดป่าที่บอกว่าเก่งแก่งเกินไปก็จูนขึ้นเข้าไปสู่วัดบ้านต่างฝ่ายก็ต่างรวมตัวกันด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าก็คือจบเหมือนหลวงปู่